มาแล้วคุณลุงพะหลงของเรามาดูนะครับ ทำไมทหารพรานเราถึงสะพายปืนมาข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวลองถามลุงพาหลงครับผม
พวกการพร้อมใช้ครับพร้อมใช้อาวุธครับ
พร้อมใช้อาวุธใช่ไหม
ครับ
อันนี้ เราเข้ารังเพลิงไว้ตลอดใช่ไหม
ตลอดเวลาครับ
นะเมื่อเรามาปฏิบัติภารกิจ
ไม่ว่ายามตื่นหรือว่ายามหลับ
ต้องเตรียมพร้อมตลอด
ครับ
โอเคสวัสดีครับพบกับผมพรานบ้านๆนะครับ ที่พวกเราสะพายปืนมาข้างหน้านะครับ ก็เพื่อเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมตลอดเวลานะถึงเวลาจะเดิน เวลาจะนั่ง นะครับ เวลาที่เราลาดตระเวนตลอดนะครับ เราต้องสะพายมาไว้ข้างหน้านะครับ เพื่อนะครับ ในการมีเหตุฉุกเฉินนะเราจะได้พร้อมตลอดนะครับ ถึงเราจะอยู่ข้างๆมืออยู่ข้างๆนี้เราปืนเราอยู่ข้างหน้า เราก็จับ นะครับ ยกเตรียมพร้อมได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเหตุมันเกิดแค่